สวัสดีค่ะ จากร้านช่างอันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น vivo y27 นะคะ อันนี้เช็คเครื่องนะคะ อันนี้เช็ค touch screen นะคะ นี่นะคะ เช็คระบบ touch screen จุดไหนที่ touch screen ไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่ อันนี้วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ อันนี้สีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มี dead pixel ไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่ม home กดได้นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ อันนี้ชาร์จไฟเข้านะคะ ชาร์จไฟเข้า 1.1 นะคะ นี่ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้น 4 ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น 4 ขีดนะคะ แล้วก็บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ นี่นะคะ ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงนะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้นะคะ ตัวเครื่องสั่นทำงานนะคะ แล้วก็ต่อไปสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ อันนี้สแกนหน้าได้นะคะ นี่นะคะ สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้กล้องหน้านะคะ กล้องหน้าแตกนะคะนี่ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ อันนี้แฟลชใช้งานได้นะคะ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยสีจะลอกนะคะ อันนี้เป็นมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเช็ค ลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ ลำโพงบนเสียงจะแตกนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานนะคะลำโพงล่าง
สำนักงานประกันสังคม กด 1
กด 2 กรมการจัดหางานและศูนย์ให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอล
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
เรียบร้อยค่ะ